สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับร้าน BB SHOP 34 อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับแลคเกอร์ 2K ของซามูไรนะคะ ทั้งวิธีพ่นแล้วก็สาเหตุของปัญหาต่างๆ วิธีแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคลิปอัปเดตนะคะ จากที่เคยทำคลิปเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นแลคเกอร์แบบเงานะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นขนาดกระป๋องเล็กนะคะ 300 มิลลิลิตร จะมีตัว P อยู่ตามท้ายแต่ว่าก็เป็นสูตรเดียวกันกับกระป๋องใหญ่ 2K01 ทั่วไปนะคะ มาเริ่มต้นวิธีเปิดใช้เหมือนเดิมนะคะ ก็ เปิดที่ฝั่งหัวที่เป็นที่นูนๆอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนเลยนะคะ บีบนะคะ ใช้วิธีบีบแล้วดึงตรงๆ จะไม่แนะนำให้งัด เดี๋ยวหัวมันจะหักได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดออกมาแล้วจะเจอจุกแดงแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่มเพื่อกดผสมสาร2ตัวให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้จะเป็นกดเพื่อให้ hardener ตัวเร่งแข็งอะค่ะ วิ่งไหลลงมาผสมกับเนื้อแลกเกอร์ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหัวสำรองค่ะ เผื่อกรณีอยากเปลี่ยนหัวก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากใช้ก็เอามาเปลี่ยนได้ค่ะ พอเจอจุกแดงแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็กดลงกับพื้นนะคะ กดตรงๆนะคะ อย่าเอียงกระป๋องไปมาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้สารรั่วได้ นะคะ กดทีเดียวแล้วก็เอาขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ต้องไปกดย้ำย้ำย้ำซ้ำๆนะคะ ก็เอามาเทสดูนะคะ ก็อาจจะกดดูว่ามันลงหรือยังกดปล่อยกดปล่อย อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยแสดงว่าสารมันผสมกันแล้ว ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเยอะ ปิดฝาเลย เขย่า เขย่า ให้ดีนะคะ แนะนำเขย่าสักประมาณ3นาทีขึ้นนะคะ เพราะว่าเพื่อให้สารมันมิกผสมกันดี ถ้าสารมันผสมกันไม่ดีนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่งานจะไม่แห้งได้นะคะ หรือพ่นออกมาแล้วมันจะเป็นเม็ดๆนะคะ ลักษณะแกว่งๆด้วยนะคะ เพื่อให้สาร สีเนื้อสีก้อนสีที่นอนตรงก้นนะคะ มันแตกตัวด้วย อย่าเขย่าแค่อย่างนี้นะคะ ให้แกว่งๆอย่างนี้ด้วย พอเราเขย่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดฝั่งตรงข้ามนะคะ หัวพ่นของสีมันจะอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็บีบเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ ก็จะเจอหัวพ่น หัวพ่นเขาก็จะออกแบบมาเพื่อให้กระจายดีนะคะ แบบบาน อันนี้คือคุณสมบัติพิเศษของซามูไรค่ะ ก่อนจะพ่น จะแนะนำว่าอย่าเพิ่งใจร้อนในการเคลือบแลกเกอร์นะคะ เราจะต้องค่อยๆพ่นทีละรอบเติมเข้าไป มารอบแรกก่อนค่ะ อย่าเพิ่งให้ขึ้นเงานะคะ ประมาณนี้ก่อน ได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเนื้อมันจะยังเป็นเม็ดเม็ด หยาบๆนะคะ เขาเรียกอาการสียังไม่เต็ม แบบนี้ลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยจะชอบสอบถามกันว่าทำไมพ่นแล้ว ชิ้นงานไม่เงาเป็นเหมือนเม็ดหยาบๆค่ะ ก็ จะเป็นเพราะสาเหตุตรงนี้นะคะ คือลูกค้าหรือเพื่อนๆพ่นงานไม่เต็มนะคะ อันนี้คือเป็นรอบแรกนะคะ พ่นไปก่อน ทิ้งช่วงสักประมาณไม่เกิน5นาที ประมาณ5นาทีค่ะ เราจะมาพ่นรอบต่อไปกันค่ะ ทิ้งช่วงแล้วนะคะ ก็มาพ่นรอบ2กันเลยค่ะ รอบ2ก็เหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆพ่นเติมเข้าไป ตรงไหนที่เรายังเห็นน้ำแลกเกอร์มันยังไม่เต็มอะค่ะ สังเกตด้วยตา เนื้อมันยังไม่ฉ่ำอะก็พ่นเติมเข้าไปนะคะ ตรงไหนรู้สึกว่ามันเริ่มเนื้อเต็มแล้วเราก็หยุดพอไว้ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวมันจะเยิ้มนะคะ การพ่นแลกเกอร์สำคัญที่สุดก็คือเราอย่าแบบ พ่นจ่อแบบอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอย่าพ่นห่างเกิน พ่นจ่อมันก็จะทำให้เยิ้ม พ่นห่างมันก็จะทำให้เนื้อเม็ดสีหยาบไม่เงาอะค่ะ นี่นะคะ ก็ดูเนื้องานถ้าเริ่มเต็มแล้วก็ หยุดก่อน อย่างเวลาเราพ่นใหม่ๆอะค่ะ มันชิ้นงานมันอาจจะยังดูเป็นริ้วๆหรือ เม็ดๆนิดหน่อยอะค่ะ เพื่อนๆอะต้องปล่อยเวลาทิ้งให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ ความเงามันจะเริ่มตึงผิวอะค่ะ โดยเราต้องให้เวลามันเซ็ตนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งไป พอเห็นว่าเฮ้ยทำไมเป็นเม็ดๆนิดนึงก็อัดๆเลยไม่ได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ดูน้ำสีมันก็เริ่มจะตึง ผิวขึ้นแล้วนะคะ ก็ระวังอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของพวกแมลงอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำจะให้พ่นเป็นเวลากลางวันจะดีที่สุดนะคะ ความชื้นก็จะได้ไม่เข้าด้วยค่ะ ส่วนถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆชอบถามมาเยอะเหมือนกันค่ะว่าถ้างานมันแห้งแล้ว คือแห้งไปแล้วอะค่ะ เราสามารถมาพ่นทับได้ไหม ก็คือคำตอบก็คือไม่ได้นะคะ เพราะว่าแลกเกอร์ตัวนี้ถ้ามันแห้งไปแล้ว เราไปพ่นซ้ำไปพ่นทับอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือมันจะแตกเป็นริ้วๆเป็นย่นๆเป็นเหมือนดินแตกระแหงอะค่ะ เป็นปูดๆขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็คือเพราะว่า ชั้นสีเดิมมันได้แห้งเซ็ตตัวกันไปแล้ว พอเราไปพ่นทับเนี่ยมันก็จะเกิดอาการ กัดนะคะ ส่วนอีกคำถามที่เจอบ่อยก็คือ พ่นรอบ3ได้ไหมครับ อันนี้คำถามนี้จะเจอบ่อยพ่นแค่2รอบเองเหรอ ก็คือจะต้องพิจารณาหน้างานเป็นหลักเลยนะคะ อันนี้ไม่มีกฎตายตัว อย่าไปเชื่อคนนี้ต้องบอกพ่น2เท่านั้นพ่น3เท่านั้น ก็คือเราพ่นที่2รอบนี่แหละค่ะ แต่ว่า มันต้องดูการเดินมือของเพื่อนๆด้วยอะค่ะ การเดินมือพ่น การพ่นอัดพ่นหนาพ่นบางอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆพ่นไปแล้วอยู่ที่2รอบแล้ว แล้วรู้สึกพอปล่อยให้มันเซ็ตตัวแล้ว มันยังมีแบบ อากาศสียังไม่เต็มบางส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถไปต่อรอบที่3ได้ แต่ก็ให้ระวังเรื่องการไหลเยิ้มนิดนึง แต่ถ้าใครโอเคดูรอบ2แล้วคือ เนื้อตึงแล้วอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เนื้อตึงฉ่ำแล้วอะก็ให้อยู่ที่รอบ2จะดีที่สุดนะคะ นะคะ ก็ แห้งเรียบร้อยสัมผัสได้แล้วนะคะ เนื้อแลกเกอร์ 2K ซามูไร ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็การพ่นแลกเกอร์ที่ถูกต้องก็จะต้องทำพ่นให้ตึงผิวอย่างนี้นะคะ ส่วนระยะเวลาการแห้งก็ ต้องดูสภาพอากาศบางเวลาด้วยนะคะ แต่ว่าเอาคร่าวๆก็ประมาณ สัมผัสได้ก็ประมาณแนะนำ4ชั่วโมงขึ้นไปอะค่ะ เพราะว่าถ้าน้อยกว่านั้นมันก็จะอาจจะทำให้งาน จับไปแตะไปเป็นรอยได้นะคะ หรือถ้าจะอยากจะประกอบ แบบชุดสีรถประกอบล้อแม็กอะไรอย่างเงี้ยก็ สัก ทิ้งไว้1วันให้มันเซ็ตตัวดีๆจะดีมากเลยอะค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับใครมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ